หนังสือถามตอบพยานหลักฐาน โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์เฉลิมวุฒิ สารกิจ ผู้ออกเสียงจบจากต่างประเทศอาจจะอ่านไม่ค่อยคล่องนัก หากผิดพลาดประการใดดิฉันต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ แต่หากท่านฟังแล้วชอบช่วยกันแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนที่ 8 การรับฟังสำเนาเอกสารแทนต้นฉบับ 1. เหตุใดการนำสืบพยานเอกสารกฎหมายยอมรับฟังได้แต่เฉพาะต้นฉบับเอกสารเท่านั้น การนำสืบเอกสารนั้นเป็นการนำสืบถึงข้อความในเอกสารว่ามีความหมายอย่างไร เช่นการนำสืบสัญญาเงินกู้ก็ต้องสืบเพื่อหาความหมายว่า สัญญากู้ระหว่างใครเป็นคนให้กู้ และใครเป็นคนกู้จำนวนเงินที่กู้ยืมเงินเป็นจำนวนเท่าใด อัตราดอกเบี้ยเงินกู้กำหนดไว้อัตราใด รวมถึงกำหนดเวลาชำระหนี้ตกลงกันว่าต้องชำระหนี้เมื่อใด การนำสืบพยานเอกสารจึงต้องพิสูจน์กันว่าเอกสารนั้นเป็นเอกสารที่ทำกันขึ้นมาแท้จริงหรือไม่ ไม่ใช่เอกสารปลอมดังนั้นจึงมีความจำเป็นจะต้องเอาเอกสารที่เป็นต้นฉบับของเอกสารมาพิสูจน์ เพื่อจะได้เห็นว่าเอกสารต้นฉบับนั้นมีหน้าตา ข้อความลายมือชื่อร่องรอยแก้ลบขีดฆ่าประการใดหรือไม่ซึ่งการนำต้นฉบับเอกสารมาสืบนั้นมีบัญญัติไว้ในคดีแพ่งและคดีอาญา เช่นในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 93 การอ้างเอกสารเป็นพยานหลักฐานให้ยอมรับฟังได้เฉพาะต้นฉบับเอกสารเท่านั้น และในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 238 ต้นฉบับเอกสารเท่านั้นที่อ้างเป็นพยานได้ ถ้าหาต้นฉบับไม่ได้สำเนาที่รับรองว่าถูกต้องหรือพยานบุคคลที่รู้ข้อความก็อ้างเป็นพยานได้ 2. การไม่นำต้นฉบับเอกสารมาสืบจะมีผลอย่างไร หากคู่ความฝ่ายที่ต้องการนำพยานเอกสารมาสืบไม่นำต้นฉบับเอกสารมาสืบนั้น มีผลทางกฎหมายตามมาตรา 93 วรรคแรก การอ้างเอกสารเป็นพยานหลักฐานให้ยอมรับฟังได้เฉพาะต้นฉบับเอกสารเท่านั้น ดังนั้นหากนำสำเนาเอกสารมาสืบไม่ยอมนำต้นฉบับเอกสารมาสืบ ตามกฎหมายห้ามไม่ให้ศาลรับฟังเป็นพยานหลักฐาน 3. การนำต้นฉบับเอกสารมาสืบมีข้อยกเว้นให้เอาสำเนาเอกสารมาสืบแทนได้หรือไม่ อย่างไร แม้ตามกฎหมายจะกำหนดไว้ว่าให้ศาลยอมรับฟังได้เฉพาะต้นฉบับของเอกสารเท่านั้น แต่ข้อห้ามดังกล่าวก็ไม่ใช่ข้อห้ามศาลโดยเด็ดขาด เพราะมีข้อยกเว้นให้ศาลยอมรับฟังสำเนาเอกสารอยู่บ้าง โดยพิจารณาดังต่อไปนี้ 1. เมื่อคู่ความที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายตกลงกันว่าสำเนาเอกสารนั้นถูกต้อง ให้ศาลยอมรับฟังเอกสารนั้นได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 93 1. เมื่อคู่ความที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายตกลงกันว่าสำเนาเอกสารนั้นถูกต้องแล้วให้ศาลยอมรับฟัง สำเนาเช่นว่านั้นเป็นพยานหลักฐาน 2. ถ้าต้นฉบับนั้นหาไม่ได้เพราะสูญหายหรือไม่สามารถนำต้นฉบับมาได้โดยประการอื่นตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 93 2. ถ้าต้นฉบับเอกสารนำมาไม่ได้เพราะถูกทำลายโดยเหตุสุดวิสัยหรือสูญหายหรือไม่สามารถนำมาได้โดยประการอื่นอันมิใช่เกิดจากพฤติการที่ผู้อ้างต้องรับผิดชอบหรือเมื่อศาลเห็นว่าเป็นกรณีจำเป็นและเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมที่จะต้องสืบสำเนาเอกสารหรือพยานบุคคลแทนต้นฉบับเอกสารที่นำมาไม่ได้นั้นศาลจะอนุญาตให้นำสำเนาหรือพยานบุคคลมาสืบก็ได้ 3. กรณีที่ต้นฉบับอยู่ในความอารักขาหรือควบคุมของทางราชการก็สามารถนำสำเนาเอกสารที่รับรองโดยเจ้าพนักงานมาแสดงได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 93 ต้นฉบับเอกสารที่อยู่ในความอารักขาหรือในความควบคุมของทางราชการนั้นจะนำมาแสดงได้ต่อเมื่อได้รับอนุญาตจากทางราชการที่เกี่ยวข้องเสียก่อนอนึ่งสำเนาเอกสารซึ่งผู้มีอำนาจหน้าที่ได้รับรองว่าถูกต้องแล้วให้ถือว่าเป็นอันเพียงพอในการที่จะนำมาแสดงเว้นแต่ศาลจะได้กำหนดเป็นอย่างอื่น และ 4. คู่ความฝ่ายที่ถูกคู่ความอีกฝ่ายหนึ่งอ้างอิงเอกสารมาเป็นพยานหลักฐานยันตนมิได้คัดค้านการนำเอกสารนั้นมาสืบตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 94 เมื่อคู่ความฝ่ายที่ถูกคู่ความอีกฝ่ายหนึ่งอ้างอิงเอกสารมาเป็นพยานหลักฐานยันตนมิได้คัดค้านการนำเอกสารนั้นมาสืบตามมาตรา 125 ให้ศาลรับฟังสำเนาเอกสารเช่นว่านั้นเป็นพยานหลักฐานได้แต่ทั้งนี้ไม่ตัดอำนาจศาลตามมาตรา 125 วรรค 3 ในกรณีการคัดค้านการนำสืบสำเนาเอกสารนั้นต้องคัดค้านด้วยเหตุที่กฎหมายกำหนดไว้ให้คัดค้านได้เท่านั้นหากคัดค้านด้วยเหตุผลอื่นไม่ใช่การคัดค้านตามมาตรา 125 มาตรา 125 คู่ความฝ่ายที่ถูกอีกฝ่ายหนึ่งอ้างอิงเอกสารมาเป็นพยานหลักฐานยันตนอาจคัดค้านการนำเอกสารนั้นมาสืบโดยเหตุที่ว่าไม่มีต้นฉบับหรือต้นฉบับนั้นปลอมทั้งฉบับหรือบางส่วนหรือสำเนานั้นไม่ถูกต้องกับต้นฉบับโดยคัดค้านต่อศาลก่อนการสืบพยานเอกสารนั้นเสร็จ การคัดค้านว่าศาลไม่ควรรับฟังสำเนาเอกสารเพราะไม่ใช่ต้นฉบับเอกสารนั้นไม่ใช่การคัดค้านตามมาตรา 125 ดังนั้นศาลย่อมรับฟังสำเนาเอกสารนั้นได้ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 5375/2561 ขณะที่จำเลยเบิกความอ้างอิงเอกสารหมายล.0.3 เป็นพยานหลักฐานยันโจทก์ไม่ได้คัดค้านการนำเอกสารนี้มาสืบว่าไม่มีต้นฉบับหรือต้นฉบับนั้นปลอมทั้งฉบับหรือบางส่วนหรือสำเนานี้ไม่ถูกต้องกับต้นฉบับตามที่บัญญัติไว้ในป.วิ พ.พานมาตรา 125 วรรค 1 ศาลจึงรับฟังเอกสารหมายล.0.3 ซึ่งเป็นสำเนาเอกสารเป็นพยานหลักฐานได้ตามป.วิ พ.พานมาตรา 93 4 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 199/2560 การที่จำเลยได้รับสำเนาเอกสารบันทึกข้อตกลงไปพร้อมกับคำฟ้องแล้วไม่ได้โต้แย้งคัดค้านว่าไม่มีต้นฉบับหรือว่าต้นฉบับนั้นปลอมทั้งฉบับหรือบางส่วนหรือสำเนานั้นไม่ถูกต้องกับต้นฉบับและไม่ได้ขออนุญาตคัดค้านในภายหลังก่อนสืบพยานเอกสารนั้นเสร็จหรือก่อนศาลพิพากษาแล้วแต่กรณีถือได้ว่าจำเลยยอมรับถึงการมีอยู่ของต้นฉบับและความถูกต้องแท้จริงของต้นฉบับเอกสารนั้นรวมทั้งยอมรับว่าสำเนานั้นตรงกับต้นฉบับตามป.วิ พ.พานมาตรา 125 ในชั้นพิจารณาศาลย่อมมีอำนาจรับฟังสำเนาเอกสารดังกล่าวแทนต้นฉบับได้ 4. ข้อสังเกตเกี่ยวกับข้อยกเว้นการรับฟังต้นฉบับมีอะไรบ้าง ข้อสังเกต 1 กรณีที่ต้นเอกสารฉบับหาไม่ได้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 238 มีความหมายกว้างกว่าในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 93 ข้อสังเกตประการที่ 2 พยานเอกสารนั้นหากเป็นเอกสารมหาชนมาตรา 127 เอกสารมหาชนซึ่งพนักงานเจ้าหน้าที่ได้ทำขึ้นหรือรับรองหรือสำเนาอันรับรองถูกต้องแห่งเอกสารนั้นและเอกสารเอกชนที่มีคำพิพากษาแสดงว่าเป็นของแท้จริงและถูกต้องนั้นให้สันนิษฐานไว้ก่อนนะว่าเป็นของแท้จริงและถูกต้องเป็นหน้าที่ของคู่ความฝ่ายที่ถูกอ้างเอกสารนั้นมายันต้องนำสืบความไม่บริสุทธิ์หรือความไม่ถูกต้องแห่งเอกสาร